สวัสดีครับคลิปนี้ พามาชม ว่า ผมจะปล่อยน้ำขุ่นเพื่อไปปิดแสง ต้นหญ้าได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าถ้าน้ำใสนี่หญ้า มันจะเริ่มงอกครับเลยต้อง ปล่อยน้ำขุ่นลงไป นะครับไปสังเกตดู นะครับผมจะเริ่มปล่อยน้ำขุ่นไปเพื่อ ไม่ให้หญ้ามันได้แสงนะครับ เพราะว่า เราจะทำนาสองระยะครับข้าวเหนียวเราทำระยะแรกก่อนนะครับ พอระยะสองนี่เราจะทำข้าวเจ้านะครับ ก็จะเป็นน้ำที่ เราคาดเสร็จแล้วมันเป็นน้ำขุ่นต้องระบายออกเพื่อที่จะ เตรียมดำพรุ่งนี้นะครับ ก็เลยเอาน้ำขุ่นเนี่ย ดูนะครับ เอาลงไปยัง พื้นที่ ต้นข้าวที่เราปลูกข้าวเหนียวเมื่อสองสัปดาห์ก่อนนะครับซึ่งน้ำของเดิมเนี่ยมันจะใสแล้วครับเลยต้องเติมน้ำขุ่นลงไป สังเกตสีน้ำนะครับเราเติมน้ำขุ่นแล้วเราจะมองไม่เห็นหญ้าแล้ว เห็นไหมจะเป็นสองสีครับ นะระหว่างน้ำขุ่นกับน้ำใส อันนี้ก็ไม่รู้ผิดหรือถูกนะครับแต่ผมคิดว่า มันน่าจะได้ผลในการ ที่จะควบคุมหญ้าไม่ให้มันเกิดนะครับ เพราะว่าถ้าพื้นที่น้ำใสนะ หญ้ามันจะเริ่มงอก เห็นไหม น้ำใสหญ้ามันจะเริ่มงอกก็เลยต้อง เติมน้ำขุ่นลงไป นะครับเติมน้ำขุ่นลงไป นะครับกำลังไล่ระดับอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อน้ำขุ่นไปลดแสงไม่ให้หญ้ามันได้แสงนะครับ ก็ใครมีไอเดียดีๆเกี่ยวกับการทำเกษตรอินทรีย์ก็แนะนำมาได้นะครับสวัสดีครับ